ก็เป็นเหตุการณ์ที่เรียกว่าต่อเนื่องจากเหตุแผ่นดินไหว แล้วก็การเตือนเรื่องของสึนามิเมื่อวันที่หนึ่งมกราคม พอถัดมาอีกหนึ่งวันเมื่อวานนี้ช่วงประมาณบ่ายๆ กรณีของสายการบินเจแปนแอร์ไลน์เที่ยวบินที่ JAL ห้าหนึ่งหก ซึ่งบินมาจากฮอกไกโดจากที่สนามบินชิโตเซะทางเกาะฮอกไกโดทางตอนเหนือของญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็บินมาที่กรุงโตเกียว ซึ่งเป็นเมืองหลวงมาลงที่สนามบินฮาเนดะ ระหว่างที่กำลังจะลงจอดไปเฉี่ยวชนกับเครื่องบินของหน่วยยามฝั่งของญี่ปุ่น จนกระทั่งทำให้เกิดเพลิงลุกไหม้ เมื่อวานนี้ภาพบรรยากาศค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะครับ
โอ้ น่ากลัวมาก เห็นภาพที่แบบเขาปล่อยออกมาตอนที่อยู่บนรันเวย์อะ แล้วก็ไฟลุกท่วมทั้งลำเลย แล้วก็ยังแล่นอยู่บนรันเวย์
ตามข้อมูลรายงานก็คือมีผู้โดยสารอยู่บนสายการบิน เจแปนแอร์ไลน์ เนี่ยประมาณเกือบเกือบสี่ร้อยคนรวมถึงลูกเรือ
ใช่ใช่ ใช่
ตัวเลขจริงๆเนี่ยอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบเก้า คน แต่ทุกคนเนี่ยสามารถอพยพออกมาได้รับการช่วยเหลือออกมาอย่างปลอดภัย มีแต่ทรัพย์สินที่อยู่บนเครื่องเท่านั้นแหละ
อืม
ที่ได้รับความเสียหายไป